ค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่ออ้อมนะคะ ชาณิกาเตชะรุ่งวานิชค่ะ
ค่ะพี่อ้อมคะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ก็มาเรียนเอ่อคอร์สเทรนเนอร์นะคะค่ะ
ค่ะอ่าแล้วมีความประทับใจอะไรในคอร์สเรียนนี้คะ
ก็ประทับใจอะไรเหรอคะ ประทับใจอย่างแรกเลยคือประทับใจครูค่ะ
ค่ะ
คือเขาเขาให้ความรู้เราจากจากตอนที่เราเราเรียนเป็นนักเรียนอะนะคะ เราก็รู้ในอีกขั้นตอนหนึ่งอะแต่พอเรามาเรียนตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเราสามารถที่จะแบบเหมือนกับเราอัดความรู้เข้าไปแน่นแน่นมากขึ้นนะคะแน่นจนแบบว่าเออตอนเนี้ยคือเราเราสามารถที่จะไปตอบโจทย์ หรือว่าสามารถที่จะไปคุยกับลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะถามมีคำถามอะไรกับเรามาเนี่ยเราสามารถที่จะตอบลูกค้า คิดว่าน่าจะน่าจะได้เกือบทุกคำถามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และคือคิดว่าเอ่อในการเรียนคอร์สนี้อะค่ะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงคะ
อืมค่ะได้ค่ะเพราะว่าอย่างตัวเองเนี่ยเริ่มแรกที่มาเรียนนะคะเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็คิดว่าเราเรียนเพื่อที่จะไปเป็นช่างเพื่อที่จะสักสักเหมือนกับให้บริการกับลูกค้าแต่ที่เรามาเรียนเพิ่มตรงนี้เนี่ยเราเหมือนกับเราคิดว่าถ้าเราเก่งในเรื่องการแบบให้บริการลูกค้าคือสักคิ้วแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยเราจะเปิดสอนคือเราจะสอนนักเรียนคือเราเนี่ยค่ะพอเรามาเห็นบรรยากาศคือเห็นครูที่เขาสอนแล้วก็เห็นนักเรียนเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็มีความฝันเราก็จะตั้งตั้งความความฝันของเราแล้วก็ว่าเออสักวันหนึ่งเราจะต้องไปยืนตรงจุดนี้ก็เลยตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ